ดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
อันบ่แม่นอันได้อัน เฮาเฮาได้มันได้ห้าตัวได้ห้าตัวนี่คือมันเป็นหน่วยเลยบ่เป็นอันอื่นมันบ่เข้าใส่กัน แต่ว่าเข้าเข้ากันก็น้อย
ของแม่เป็นคำนวณบ่ค่ะ
สูตรใหม่
แม่น
เป็นสูตรคำนวณ
จ้าให้ว่าเป็นหลักหน่วยหน่วยบนบางหนึ่งหั้นเขาเจ้าพากันอันซื้อเลขเขาเจ้ามาถามเนาะว่าตัวใดก็เลยบอกเขาเจ้าว่า มันมีหนึ่งสองสามสี่ห้าคันบ่คันบ่ติดห้าตัวนี้บ่ได้เนาะ
อืม
เขาเจ้าว่าโอ้ยหนึ่งห้าหนึ่งห้าซั้นมันบ่ออกนำกัน เพราะว่ามันเป็นหลักหน่วย
ส่วนมากจะเป็นเลขคำนวณ
มันเป็นหลักหน่วย แม่น
สิบ่ค่อยฝันบ่จ้ะ
แต่ว่า บ่มีแต่ว่าแม่คำนวณแล้วมันมันมีล็อกของแม่อยู่เนาะแม่ก็เอาไปเรียกเอานำหั้นแล้วก็มาเสี่ยงน้อยน้อยตัวนะ มันได้แล้วก็จั่งซื้อ บางหั้นก็ได้ลอตเตอรี่งวดว่างหนึ่งหั้นคาลงดอกปลูกดอกไม้น่ะเลยบ่ได้เข้าเมียซื้อ
อืม
ลูกโทรมาถามแม่ว่าซั้นแม่ถูกบ่เลข อ้าวกูบ่ได้ซื้อเนาะคือได้ยินแม่ว่าเลขสิเป่าว่าซั้น
อืม
เป่าก็สิเฮ็ดจั่งใดก็บ่ได้ซื้อหั้นเนาะ
อืมสี่สี่นะแม่เนาะ
สี่สี่
แม่น งวดนี้มันงวดนี้มันก็มี มีหก มีเจ็ด มีแปด
อ่ะ
มีเก้า มีศูนย์
ให้ ให้แม่คำนวณให้สดๆเลยค่ะเอากระดาษได้เนาะ
ขอขอกระดาษหน่อยครับ แม่คำนวณเลยครับผม
คำนวณเลยค่ะวันนี้
มันเป็นอัน <coughs> หลักอันอันนั้น แต่ว่ามันหั้นอันนั้นเดะ มันหั้นเป็นหลักหลักหน่วยบน อันอันสูตรนั้นแม่แม่ก็เลยบ่เบิ่งจักเที่ย อันนี้มันเข้าอยู่นะได้
เอาสูตรสูตรใหม่นี่แม่นกว่าเก่า
แม่นมันเข้าตลอดคันแม่นคันแม่นว่านั่นมันก็สิลงล่างเท่านั้น
เอาตัวมันแม่นตัวใดแม่ จ้ะ
งวดนี้เนาะหลักหลักแสนเลยเนี่ยหลักแสนหลักแสนเราบวกกับเลขอันเลขหน้าเที่ยที่หนึ่งนะ
ค่ะ
แต่ว่าเอาเอาเอาหลักหน่วยเป็นหลักหน่วยมัน มันนั่นศูนย์ศูนย์บวกหกเนาะนี่ล่ะ
ได้ผม
บนเด้เนี่ย อันนี้บน แต่ว่าล่างล่างแม่ก็เฮ็ดอยู่เดะแต่ว่าแม่จื่อบ่ได้ล่างมันละมันเฮ็ดยาก
อืม
อันนั้นมันเป็นหลักสิบล่างนะ
อันใดแม่นกว่ากันบนกับล่าง
<coughs> มันเฮ็ดยาก แม่นคือกัน แต่ว่ามันหั้นมันหั้นอันนั้นแม่จื่อบ่ได้อันนั้นน่ะ
เขียนว่าบนนำเนี่ยอันนี้สูตรบน
มันเป็นหลักสิบ อันนี้บนเนาะ
จ้ะ
หลักหน่วยบนเนี่ย
บนอย่างเดียว
จ้ะบ่อันคันคันสมมุติว่ามันลงล่างมันก็ลงอยู่คันคันสมมุติว่ามันบ่ขึ้นบนนะมันก็สิลงล่างคือในเนี่ยนะแต่ว่าปีบางหนึ่งน่ะบ่มามันมันลงล่างสามเที่ยเท่านั้น
ค่ะ
ปีบางหนึ่งน่ะมันสิเข้าตลอด <coughs> จ้ะ
เลขวิ่งบ่คะเนี่ย
มันบ่มันบ่แม่น
วิ่งหกกับศูนย์บ่
แม่แม่ไม่จับคู่ให้หน่อยครับแม่
เดี๋ยว
แม่ยังบ่ทันได้ได้ตัวสิเอามาใส่นะแม่บ่ทันได้อั่นเฮ็ด้นะแม่บ่ทันได้ตัวมาใส่
โอ
อืมเจ้าไป
<coughs> อันนี้มันเป็นเลขเลขท้ายเนี่ย
ของเจ้า
มันโอ้มันมันเป็นมันเป็นหลักหน่วย
หลักหน่วย
หลักหน่วยบน
หน่วยบน
จ้ะ ถ้าสมมุติว่า อั่น แม่เนาะ แม่ของแม่เนาะ
อืม
สูตรแม่น่ะเจ็ดนี่มันดับ
ครับ
งวดว่างหั้นมัน งวดว่างหั้นมัน
มันดับ
มัน งวดว่างหั้นมันดับ มันแปดห้าเนาะ ว่างหั้นดับสาม
อืม
บัดนี้ดับเจ็ด <coughs> แต่ว่ามันก็มาได้อยู่ คันมาลางเทื่อมันก็เข้าบนล่าง แต่ว่ามันหั้นบ่ค่อยมาดู๋ อัน อันตัวดับนะ
อืม
เราเอาออกตัวมันดับ
ถ้า ถ้าสิเอาใส่นี่แม่ก็คิดว่าเอาสี่มาใส่หั้นแหล้ว เนี่ย
ค่ะ
แต่ว่าบ่ทันได้ บ่ทันได้มั่นใจหั้นนะ เพราะว่า
อืม
บ่ทันได้อันนั้น
เอาเก้าเก้าก่อนก็ได้ คันสี่นี่สิมากับหยังล่ะแม่
ก็เอาซุมนี้ล่ะใส่น่ะ เอาซุมนี้ใส่เพราะว่าอันนี้มันเป็นหลักหน่วยเดะนะ
อืม
มันเป็นหลักหน่วย
อันนี้หลักหน่วย
มามาแต่หน่วยมันบ่ค่อยมา อั่น อันนั้น
อ่า แม่ลองจับเบิ่งดูบัดนี้
ให้ว่าบ่ต้องกลับ
ลองจับเบิ่งว่ามันเป็นตัวใดแหน่
บ่ต้องกลับเลย ถ้ามันมาเนาะ แต่ว่าเว้าพื้นว่าคันสูตรแม่นี่เจ็ดดับงวดนี้
ดับเทิงหลักหน่วยหลักสิบบ่จ้ะ
จ้า
โอ้
ตอนนี้
บ่มาเทิงหน่วยเทิงสิบ
รอบนี้
อันนี้คือ
แต่ว่าคัน คันสมมุติว่ามาน่ะ มาทั้งบนทั้งล่างเลย คัน คัน คันรอบใดมันมา แต่ว่ามัน มันสิมีอยู่ เก้าเที่ยสิบเที่ยมันก็สิมีมาเข้าอยู่
อืม
แต่ว่ายานสองสามงวดนี่บ่ทันได้ บ่ทันได้หลุดดอก
อืม คือแม่นสูตรนี้สูตรใหม่เลย บนอย่างเดียว
อันนี้ปีใหม่ของก็นั่นนี่บ่จ้ะนี่ของก็เริ่มเฮ็ดบ่
บ่แต่ปีกายนี่ล่ะ หมดปี
เอาสูตรเก่านี่ล่ะติ
จ้า หมดปีแต่ปีกายนี่ล่ะ
ใส่อยู่เบิดปีมาสูตรนี้แสดงว่าแม่น
จ้า
อืม
ที่สุดแล้ว แม่ว่าฝันดีบ่บัดนี้
หลักหน่วย โอ๊ย นอนก็สั่วสิได้นอน คาหลาน สี่ทุ่มห้าทุ่มก็ลุกมาเล่น นอนบ่เป็นหลับเป็นตื่นเท่านั้น
อืมเลขติดสี่
สูตรคำนวณอย่างเดียวล้วนๆ
สี่หกสี่เจ็ด
นี่ล่ะแม่คิดว่า
สี่แปด สี่เก้าสี่ศูนย์
สามตัวไม่มีเหรอครับแม่
สามตัวติ
ครับ
สามตัวนี่ เลขหลักร้อยมันมีสอง มีห้า มี มีตัวใดน้ออีก มันน่ะเขียนไว้บ้านเนาะ มันมีสามตัว ตัวหนึ่งแม่จื่อบ่ได้
อืม
แม่น แม่นหนึ่งรึอิหยังนี่ล่ะ แม่จื่อบ่ได้ แต่ว่าคัน อั่น สมมุติว่าอันนั้นเนาะ สมมุติว่านั่นมันสิมีให้เบิ่ง เบิ่ง อั่น ให้เราเฮ็ดเบิ่งนะ อันตัวเดียวนะ
ครับ ครับ
แต่ว่าสูตรหนึ่งแม่ แม่เฮ็ดตัวเดียวน่ะพันได้เจ็ดบัดเนี่ย
อืม
เฮ็ด เฮ็ดตัวเดียวนะพันได้เจ็ด แต่ว่าเจ็ดนี่ลางเที่ยมันก็ขึ้นบนขึ้นล่าง
มันดับ
แต่ว่าหั้น อัน อัน เอาสูตรหนึ่งเฮ็ดพันดับบัดเนี่ย
โอ้โฮ
อืม
แต่ว่าหั้นเอาสูตรหนึ่งเฮ็ดหั้นได้ ได้อันนั้นตัวเดียว ได้เจ็ดตัวเดียว
ครับ
แม่ว่าสิเฮ็ดลองเบิ่งอีกอยู่ ว่างหั้นเฮ็ดเนาะ มันเข้าสูตรบนมันก็เข้าบน สูตรล่างมันก็เข้าล่าง เฮ็ดแล้วมาจับเอาใน อั่นในล็อกเจ้าของนะ
แม่หันมาทางพี่จักหน่อยได้ไหม
ค่ะเดี๋ยวค่อยมาตามอีกรอบ
แม่หันหันมาทางพี่จักหน่อยนะคะ อ๋อนี่ค่ะ
อันแม่ร่างเพิ่นบ่มาบ่ผู้อันคือให้เลขเฮาแตะกี้นั่นแหละ
โอ้ เลาบ่ค่อยมาอยู่นะ
บ่
จ้ะ เลาบ่ค่อยมา
เพิ่นให้เลขดีคือกัน
อืม งวดว่างหั้นเลาก็บอก แนว อั่น แนวแม่ว่า อั่น เลขคันบ่ซื้อ อั่น ห้าตัวนี้บ่ถูกนะ เลาก็ว่าหนึ่งห้าหนึ่งห้าซั้นหนิ
<laughs>
ผู้ใดก็ฝันเห็นพระครูว่าซั้นว่า หนึ่งห้าโลดว่าซั้น เลาว่า แต่ว่าแม่หั้นบ่ แม่หั้นบ่ได้ซื้อ
เลขหลุดปู่บ่มีบ่งวดนี้
หือ
ปู่บ่หลุดให้ปริศนาแหน่บ่
บ่ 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 งวดว่างหั้นเลาได้หกแปด เลาไป อั่น เลาไป
เออ
อั่น เพิ่นมนต์ไปเปิดโรงงานนั่นแหม
เออ
ไปเลาว่าภูมิเขาเจ้าดีดีว่าซั้นพอดีหยด
หมุนเลยจ้ะ
พอดีหยด หยดเทียนลงเนาะ
อืม
เลาว่า อั่น เทียนน่ะแล่นลิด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 โลด
โอ้
บัดนี้มันแปดนี่ชัดว่าซั้น
อืม
แต่ว่าอันนี้จักเป็นหกรึเป็นเก้าว่าซั้น แต่ว่าเจ้าของโรงงานเขาได้แสนหนึ่ง
อืม ปาด
อืม
เขาหันหัวลงหันหัวขึ้นโลด
ตัวเดียวนึงเนาะงวดนี้เด้ปู่คันได้หยด
อืม งวดนี้เพิ่น เพิ่นไปอยู่มื้อเช้านี้เพิ่นได้ตัวใดบุ เพิ่น มื้อเช้านี้เขาก็
เออ
เขาเจ้าก็มนต์ไปโรงงานคือกันล่ะ
แม่สืบเด้อ
จักเพิ่นได้ตัวใด
แม่วันได้ถาม
บ่ งวดว่างหั้นเพิ่นเอาให้เบิ่งเดะ เพิ่น อั่น ถ่ายรูปมาเพิ่นว่า
อืม
มันคือแล่นดีแท้ว่าซั้น เพิ่นเลยเอาให้เบิ่ง
อืม เออ
ให้เบิ่ง เพิ่นว่า โตเพิ่นว่าหกแปดว่าซั้น โตเจ้าของโรงงานเขา เขาเอาเทิงแปดเทิงเก้า
เอาแปดหางเดียวได้เป็นแสน
อืม ได้แสนหนึ่ง รอบนี้ยังบ่ ยังบ่รู้จัก บ่ได้ถามเพิ่น
งวดนี้เอาสูตรแม่เพชรไปก่อนเดี๋ยวสิยังสามตัวกับเลขล่างบ่ค่ะกันบ่ทันได้ปล่อย
เออเลขล่างแม่จื่อบ่ได้ มัน มันเฮ็ดยากอันนั้นน่ะอันเลขล่างอันนี้บนอย่างเดียวนะ
อันนี้บนอย่างเดียวเหรอครับแม่
บน
อ๋อนี่บนอย่างเดียว
จ้ะ หน่วยบน
ละ
เลขล่าง
หน่วยบน
แม่น
แปลว่าแม่ก็ได้แล้วเลขล่างแต่ว่าหันบ่บ่ได้เอามานำ
บ่ แม่บ่ได้เอามานำ แม่จื่อบ่ได้อันนั้นน่ะ
บ่ได้บอกล่วงหน้า
อืม
จ้ะ แม่จื่อบ่ได้อันนั้น
เดี๋ยว
แต่ว่า อั่น อั่น เลขล่างน่ะมันเป็นหลักสิบ อันนี้เป็นหลักหน่วย บนน่ะเป็นหลักหน่วย
อืม
ล่างน่ะมันเป็นหลักสิบ แม่สิมี อั่น ล็อก ล็อกของแม่ แม่เฮ็ดไว้น่ะ มันมีหลายตัว
อืม
แต่ว่าเรา สมมุติว่าเรามั่นใจหลักใดนะ เราจกใส่ในหั้นบ่พลาด
อืมไม่มีพลาด
เข้า
แต่
ออกทุกงวด
คุเที่ย
อืม สิบ่พลาด แต่ว่าคันแม่นที่แม่จับคู่มานี่ คันแม่มักเป็นพิเศษ ส่วนตัวแม่ แม่มักตัวใดจ้ะ
มักอยู่นี่ว่าติ
จ้ะ
แม่บ่ทันได้กล้าเว้าว่าตัวใดนะ บ่ทันได้อันนั้น
อืม ให้มันชัดเจนให้ไปลองเฮ็ดอีกก่อน
บ่ทันได้ อือบ่ทันได้ชัดเจน อือ
แต่ว่าก็มีห้าคู่หนึ่งเนาะแม่เนาะ ก็ถือว่าบ่หลาย
จ้า
แต่ว่าสูตรแม่ แม่บันว่าอั่นเจ็ดมันดับติค่ะ
แม่น
คันเจ็ด
แต่ว่า แต่ว่าสูตรหนึ่งเฮ็ดน่ะ เลขตัวเดียวน่ะ เพิ่นได้เจ็ดบัดนี้
อืม
ได้เจ็ดตัวเดียว
ค่ะ
สูตรนั้น ได้เจ็ดตัวเดียว
ก็
แต่ว่าคันสูตรดับนั่นดับ
อืม
แม่เอา อั่น อันสูตรดับมันได้ อั่น ว่างหั้นมันออกแปดเก้าเนาะ
ค่ะ
มันออกแปดเก้า มันก็ดับเจ็ด
อืม คันตามคันตามเฮ็ดตามสูตร
ล่าง อืม เฮ็ดตามสูตร
อ่ะ แต่ว่าอันนี้แม่ก็จับคู่ให้ก่อนบนเนาะค่ะ
จ้า
ถ้าวิ่งรูดก็คือหกกับศูนย์
คร่าวๆ อัน อัน อันตัวนี้ มัน มันบ่แน่ใจ มันบ่ค่อยเข้าเดะ จักมันสิเข้าตัวใดภายในห้า
ค่ะนี่เป็นแนวทางของแม่เพชรเนาะค่ะ แม่เพชรสูตรคำนวณทั้งปีเนาะค่ะ สูตรคำนี้ สูตรนี้บ่เคยหลุดเนาะค่ะ ทั้งปีเลยกับถือว่าเป็นโชคดีทางช่องได้มาเป็นครั้งแรกเนาะค่ะ แม่สูตรแม่เพชรเนาะค่ะ ค่ะ ผู้ใดมักคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ทางช่องนำแน่เด้อค่ะ เพื่อเป็นขวัญกำลังใจให้เจ๊ดำหาแนวทางมาฝาก เอฟ ซี อีกคือเก่าเนาะค่ะ ค่ะทางช่องก็เสนอเป็นแนวทางเท่านั้นเนาะค่ะโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมเด้อพี่น้องการลงทุนมีความเสี่ยง ค่ะจังใดก็เจ๊ดำก็ขอให้ เอฟ ซี ทั้งบ้านท่านผู้ชมทั้งบ้านโชคโชคมันมันรวยรวยเฮงเฮงปังปังใส่งวดวันที่ สิบเจ็ด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะคะ เป็นงวดแรกของปีนะคะค่ะขอให้โชคดีกันทุกคนทุกคนเด้อค่ะสำหรับมื้อนี้เจ๊ดำก็จบคลิปไปเพียงเท่านี้เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ